มันอารมณ์คล้ายๆผัดซีอิ๊ว คล้ายๆผัดคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเนาะไม่ใช่คั่วกลิ้งคั่วไก่โอ้ อร่อยไหมลูก
อร่อยแม่มันเห็นแม่อยู่ข้างในเลยอ่ะ
ในหนังแล้วลูก
ในห้องน้ำเฮ้ย
เฮ้ย งงอะดิว่าทำไมแม่มาครัวนี้ครัวนั้นหนูหนูเบื่อเนาะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆมั่งดูการแต่งตัวของแม่วันนี้ อืมไม่มีอะไรมากลูกชายของแม่เนี่ยเขาไปดู Netflix มาตังตังตังไอ Netflix อะไรหนังที่หนูดูนะชื่ออะไรนะ
Hunger คนหิวเกมกระหายป่ะแม่
อะไรนะ
Hunger คนหิวเกมกระหาย
โอ้หนังอะไรชื่อก็เรียกยากไอเนี่ยแหละเมนูนี้แหละที่แม่จะทำนี่แหละอะไรนะผัดงองแงงองเงออะไรเขานี่แหละแม่ก็จะทำให้เขากินสักหน่อยวัตถุดิบไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้ที่เห็นเห็นเนี่ยมีเส้นใหญ่อยากมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ลงไปเต้าหู้เต้าหู้หมูเอยอะไรเอยไข่เอยหรือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถึงได้เรียกว่าผัดงองแงไงงองแงที่จะกินน่ะมีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปถั่วงงถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยแต่คะน้าก็ต้องทำให้มันอ่อนๆหน่อยนะเลือกให้มันมีเหตุมีผลไม่ใช่งองแงถ้าจนกินไม่ได้ล่ะเนี่ยวันนี้อยู่ร้านอากาศร้อนๆเดี๋ยวแม่จะผัดให้หนูดูนะว่าโอ้
Okay.
อืมธรรมดาที่ไหนล่ะเสียงเขามาเต็มลูกจะกินเยอะหรือไม่เยอะไม่รู้ล่ะแต่แม่ผัดจานใหญ่ไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเขามากิน
Okay.
ไอ้นี่ก็หั่นไม่ต้องใหญ่ต้องเยอะมากแล้วนะคะน้าเนี่ยจะให้อร่อยหน่อยต้องปอกอันนี้ออกให้หมดนะ
Okay.
ปอกอันนี้ออกหมดแม่ก็ไม่ลืมที่จะบอกเทคนิคหรอกว่าจะทำง่ายๆนะสบายๆในผัดงองแงงองแงอะไรของเนี้ย เออคะน้าเขาก็หั่นเล็กๆเล็กๆอย่างนี้แหละอืมหั่นไปมั่วเต้าหู้เต้าหู้ อืมเต้าหู้นะก็ต้องไปทอดก่อนนะ อ่ะโอ้แซวกันอยู่เรื่อยเลยนะครัวนู้นเนี่ย วันนี้แม่ใช้เต้าหู้ยี่เปล่าหรอกแม่ใช้เต้าหู้ขาวธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละลูกที่เขา
Okay.
ใช้ผัดไทยอ่ะมันมีสีขาวกับสีเหลืองวันนี้แม่ใช้สีขาวนะลูกแม่เอาไปทอดเดี๋ยวแม่จะเอาไปผัดกับนี่แหละส่วนผสมทั้งหมดที่มีเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวงองแงงองเงออะไรเขาเนี่ยได้เส้นแล้วได้ถั่วงอกแล้ว ได้คะน้าแล้วเดี๋ยวไปผัดหน้าเตาไปดูซิว่าแม่ต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างวัตถุดิบอะไรบ้าง วันนี้แม่มาในช่องเดิมแต่ว่ารายการใหม่ตุ๊กตาหน้าเตาจ้าเริ่มจากเมนูผัดงอแงของแม่นี่เองมาดูซิว่าผัดงอแงของแม่เนี่ยจะงอแงขนาดไหนระหว่างวาย นี่วัตถุดิบก็ไม่เยอะเลย อยู่บ้านอยู่ตรงไหนก็ผัดได้เรากินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไปแล้วเนาะมันไม่ได้ใจแต่วันนี้มาดูซิว่าไอ้ผัดงอแงของแม่เนี่ยใช้อะไรทำยังไง แรกเริ่มเลยแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปลูกผัด ใส่น้ำมันพืชก่อนนะแล้วค่อยใส่กระเทียมลงไปผัดโอ้ยพูดอะไรเนี่ย จากนั้นน่ะกระเทียมเหลืองก็ใส่หมูลงไปเลยจ้า แล้วก็เบาแก๊สจ้า ตอนนี้หมูเนี่ยถ้าเราไม่ปรุงรสนะ หมูก็จะจืดไม่มีรสชาติในขณะที่เราผัดใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงอย่างละนิดนะเดี๋ยวแม่มีซอสเฉพาะ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะลูกเดี๋ยวสีไม่สวย
Okay.
เต้าหู้สิคะ ผัดเต้าหู้ลงไปผัดเลยใส่เต้าหู้ลงไปผัด อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป ผัดให้หมูสุกหน่อย ฮะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปใครก็ถามมาว่าลูกชิ้นได้ไหมถ้ามันมีก็ใส่ไปก็ได้นะมันเป็นผัดงองแงมันกินได้หมดอ่ะนี่ ใส่ไข่ลงไป เนี่ยเห็นไหมลูกแม่กินเก่ง เพื่อนลูกแม่กินเก่งไอ้ลูกก็ไม่เท่าไหร่หรอกไม่มีใครกล้ามาเที่ยวบ้านแม่แล้ว ว่าเขากินเก่ง ทำไข่ให้เป็นช่อนะลูก แม่บอกแล้วว่ามีอะไรก็ใส่ลงไปใส่เส้นจ้า นี่ใช้เส้นแบบนี้นะลูกนี่เห็นไหม เส้นใหญ่ที่ตัดออกมาเป็นเส้นกลาง อันนี้สำคัญนะแม่มีซอสเฉพาะแต่แม่จะบอกให้ว่าในซอสของแม่นะใส่อะไรบ้างก็ใส่ซอสสีชมพูเย็นตาโฟกับซอส สีดำอ่ะซีอิ๊วดำอ่ะกับซอสเย็นตาโฟสองอย่างนะหนูก็ใส่ลงไป
Okay.
ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะเดี๋ยวมันมัน ผัดงองแงงอะผัดงองแงงอะผัดงองแงอะไรเนี่ยสังเกตไหมแม่ไม่ใส่มันเยอะ อืม น่ากินจัง ใส่ไปเลย แม่จะเร่งไฟแล้วนะ
Okay.
ใส่ลงไปเลย มันอารมณ์คล้ายๆผัดซีอิ๊ว คล้ายๆผัดคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเนาะเออไม่ใช่คั่วกลิ้งคั่วไก่โอ้ ใส่ซอสหน่อยนะสีไม่สวย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า ผัดก๋วยเตี๋ยวงอแงของแม่ ลูกกินแล้วจะได้ไม่งอแงงอแง แต่อีแม่นะเริ่มงอแงแล้ว เพราะว่ามันร้อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็กดกดกดนะลูก รายการใหม่ของแม่ ตุ๊กตาหน้าเตาจ้า มาชิมสิ
ไหน
ฝีมือแม่ไอ้ตำงอแงของหนูเนี่ยเหมือนไหมเนี่ยเออชิมไปเลย
อันนี้เหรอ
แต่แม่ว่ามันอารมณ์คล้ายๆเออจะผัดไทยก็ไม่ใช่ผัดซีอิ๊วก็ไม่เชิงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็น่าจะไปข้าวผัดโบราณก็น่าจะใช่ประมาณสี่เมนูอะลูกอืมเป็นยังไงบ้างไหนแม่ลองชิมมั่ง
ร้อน
อ่ะโอ้คุณนึกว่าอร่อย ร้อนแม่นึกว่าอร่อย
อืม
อืมอร่อยไหมลูก
อร่อยแม่เหมือนเห็นแม่อยู่ข้างในเลยอ่ะ
ในหนังแล้วลูก
ในห้องน้ำเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้มึงไปตัดเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว ได้ยัง ไปแล้วเอานะเออไปห้องน้ำก่อนร้อนจะเบ่งเลย